ช่วงต่อไป English Tour Song ค่ะสักครู่เดียว ศัพท์ที่เราจะท่องในวันนี้คือกริยาคำว่า keep นะคะ keep พอเปลี่ยน preposition ที่ตามมานะคะ ความหมายของ keep ก็จะเปลี่ยนไปเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ซึ่งความหมายของ keep ที่เปลี่ยนไปตาม preposition นั้นมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะมาท่องพร้อมกันกับเพลงนี้เลยจำได้หรือเปล่าเอ่ย น้องๆหยิบเนื้อเพลงขึ้นมาดูคำว่า keep เลยค่ะ และดูไปพร้อมกับพี่ฮ้วงเลยนะคะ พร้อมไหม เตรียมตัวเลย ใคร keep us busy keep me on keep up พอทำต่อไปไม่เทียบ keep us waiting make me wrong before you meet them see them die keep us secret ฉันนั่นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รัก keep ไอเป็นคนดีเธออยู่ดีๆ ต้องทำต่อไป เธอต้องมีจิตใจเหมือนกัน keep up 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 โอเราสนุกสนาน keep someone on ต้องจางจริงๆ เธอนั่นคือยอดหญิง keep your weight up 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 ชู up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  โว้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 ชู up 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 อีกครั้งนะคะน้องๆคะเตรียมตัวเลย ใคร keep us busy keep me on keep up พรทำต่อไปไม่เทียบ keep us waiting make me wrong before you meet them see them die keep us secret ฉันนั่นเอง อยู่ใกล้เธอนี่ไงที่รัก keep ไอเป็นคนดีเธออยู่ดีๆ ต้องทำต่อไป เธอต้องมีจิตใจเหมือนกัน keep up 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 เราสนุกสนาน keep someone on ต้องจางจริงๆ เธอนั่นคือยอดหญิง keep your weight off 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 เอาละค่ะน้องๆคะคำศัพท์นะคะคำว่า keep นะคะ เห็นไหมว่าทุกครั้งเนี่ยนะคะที่น้องๆเห็นคำว่า keep นะคะน้องสามารถที่จะเอาคำศัพท์นะคะไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ได้ยินเสียงเพลงตามห้างนะคะอย่าปล่อยให้เวลาสูญเปล่าค่ะ น้องๆชูอัพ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 โวโวโวนะคะตะกี้พี่ฮ้วงก็เต้นนะคะให้ดูแล้วนะคะเหมือนหนุ่มดอยเต่าไงงั้นเลยนะคะ น้องๆคะสำหรับคำศัพท์ที่น้องๆได้ท่องนะคะ ถ้าน้องๆมีข้อสงสัยอะไรนะคะ น้องๆเตรียมคำถามของน้องเอาไว้นะคะ ในช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในช่วงของ Amazing Grammar แล้วพี่ฮ้วงก็จะมาตอบคำถามนะคะ ในช่วงโฟนอินกับ เอส เอ็ม เอส นะคะ เตรียมคำถามให้ดีๆค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะสำหรับน้องๆคนเก่งของเรานะคะสองสายแรกนะคะ ทุนการศึกษาเรียนฟรีออนไลน์นะคะ แล้วก็สัปดาห์นี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะแจกเสื้อชมรมคนรักเรียนนะคะ พูดแล้วรู้สึกอะไรอาวรณ์จังเลยนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อ campus t v l i dot com นะคะจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆ เตรียมคำถามนะคะ แล้วก็เตรียมความว่องไวให้ดีๆ ในช่วงหน้า Amazing Grammar มาเจอกันในช่วงของไวยากรณ์นะคะ ไปเบรกสักครู่เดียวเดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ช่วง Amazing Grammar เอาละค่ะน้องๆคะมาเจอกันนะคะในช่วงสุดท้ายค่ะของการเรียนภาษาอังกฤษในวันนี้นะคะ ในรายการ Happy English ค่ะ ช่วงนี้เราเรียกช่วงว่า Amazing Grammar เราจะมาเรียนกันนะคะในส่วนของไวยากรณ์ภาษาอังกฤษค่ะ มีหลักอะไรบ้างนะคะที่เราจะต้องใช้นะคะ เรามาดูในชีตกันเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะถ้าน้องๆเนี่ยนะคะมีคำถามที่สงสัยนะคะ น้องๆเตรียมคำถาม เอส เอ็ม เอส ของน้องๆได้เลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ค่ะ เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะจะมาจับฉลากนะคะในรายการนะคะ คนแรกเนี่ยนะคะน้องๆท่านที่โชคดีท่านแรกนะคะ ก็จะได้รับทุนการศึกษานะคะจาก Tutor Online นะคะ dot co dot th นะคะน้องๆสามารถที่จะเลือกเรียนเลือกเรียนคอร์สที่น้องๆอยากจะลงได้เลยนะคะ แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ท่านที่สองนะคะ ก็จะได้รับนี่ค่ะ เสื้อตัวนี้นะคะ ซึ่งตามที่พี่ฮ้วงบอกไปนะคะ สัปดาห์นี้เราจะแจกเสื้อเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะคะ แล้วสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะเรียนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะน้องๆคะอย่าลืม Fast Track ค่ะ แต่ Fast Track เราไม่แจกแล้วนะคะ น้องๆสามารถที่จะซื้อ Fast Track ได้นะคะ ตามศูนย์หนังสือจุฬา ซี เอ็ด Book นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์นะคะ ซึ่งน้องๆสามารถโทรศัพท์ถามเจ้าหน้าที่ได้เกี่ยวกับ Fast Track นะคะ ใน Fast Track ชุดนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สาม หลักสูตรด้วยกันนะคะ ตั้งแต่ระดับพื้นฐานนะคะ Fundamental นะคะ Intermediate ระดับปานกลางนะคะ ไปจนถึงโจทย์ที่ยากๆต่างๆ นานานะคะ ระดับ Advanced ค่ะ ใน Fast Track หนึ่ง ชุดเนี่ยนะคะ เหมือนกับน้องๆ ได้โรงเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะ ถึง สาม คอร์สด้วยกันนะคะ และในแต่ละบทเนี่ยนะคะ ก็จะครอบคลุมถึงเนื้อหาทางด้าน conversation Grammar vocabulary แล้วก็เหมือนเดิมค่ะ มี English through a song นะคะ ซึ่งก็นะคะเป็นลักษณะของการเรียนนะคะในแบบฉบับของ Tutor Online เท่านั้นนะคะ น้องสามารถที่จะเรียนได้นะคะ ผ่านทาง Fast Track สำหรับคนที่ไม่มีเวลามากมายนักนะคะ หรือเรียนทางเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ซึ่งหลักสูตรของเว็บไซต์น้องๆก็สามารถเรียกได้เรียนได้ตามบทต่างๆนะคะ ถ้าเรียนในรายการ Happy English แล้วอย่างไม่จุใจนะคะ ทีนี้เรามาดูชีตของเราค่ะว่า Grammar ในวันนี้ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นจากข้อที่หนึ่งเลยค่ะ Tensions within the factory workers are dying down นะคะ ในโจทย์ข้อที่ หนึ่ง ค่ะ เขาพูดถึง tensions ค่ะ tension แปลว่าความตึงเครียดนะคะ เขาพูดถึงว่าความตึงเครียดในโรงงานเนี่ยนะคะ มัน die down ขีดเส้นใต้คำว่า die down ค่ะ die down แปลว่าลดลงค่ะนะคะ die down คำว่า die มาจาก die ตัวเนี้ยค่ะ แล้วก็ down นะคะ แต่เมื่อเราทำเป็น continuous tense ค่ะ เราก็จะเขียนว่า dying down ตัวนี้นะคะ อย่าลืมนะคะว่า die พอทำเป็น continuous คือ dying ต่อไปค่ะคำว่า lie ที่แปลว่านอนก็เป็น lying แต่แปลกแปลกค่ะ ย้อมสี dye ตัวนี้นะคะ เวลาเติม continuous tense กลับเป็น dyeing ตัวนี้นะคะจำสามตัวนี้ให้ดีๆนะคะ เพราะ สาม ตัวนี้หลายๆคนเนี่ยนะคะ ชอบเขียนผิดค่ะน้องๆค่ะ เริ่มต้นจาก dye ก่อนนะคะ lie แล้วก็คำสุดท้าย dye ที่แปลว่าย้อมสีนะคะ ทีนี้มาดูโจทย์ในข้อที่ หนึ่ง ค่ะ พูดถึงความตึงตึงเครียดนะคะ Tension within the factory workers are dying down ความตึงเครียดมันลดลงแล้วค่ะ ประโยคนี้ประธานของประโยคคือคำว่า tension ค่ะ กริยาคือคำว่า are dying down ค่ะ ต่อไปนะคะ becoming a good sign for the owner ซึ่งมันก็เป็นสัญญาณอันดีสำหรับเจ้าของนะคะ ลูกขีดเส้นใต้คำว่า becoming ค่ะ becoming ตัวนี้กำลังขยายคำว่า tension ค่ะ บอกความตึงเครียดนั้นเป็นสัญญาณอันดีสำหรับเจ้า